ตอนนี้นะคะเรากำลังจะซ้อมนะคะ ซ้อมนันทนาการนะคะ
นั่งกล่องนั่งกล่อง
มันก็เป็นนั่งไห
ได้อยู่ได้อยู่พี่ได้อยู่
อันนี้นะ ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่คือไม่ได้
ได้อยู่ก็คือ
ฉันยังกินบ่อิ่ม
อ่ะ อันนี้มือกลองนะคะ
เอาทำไมแม่ไม่เห็นอ่ะ
เสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มัน
มันยังไม่ได้ตึง
ยังไม่ตึงมันไม่ตึง
ตึงยังไงอ่ะ
ตึงจังได
ตึง
ทำหน้าตึงๆ
อ๋อเหรอ
มาจะตบให้
อ๋อต้องปาดมือ
ตบกองใช่ไหม
ไม่ตบคน
อืม
โอ้ยเอาปากกะโหลกมาใส่น้ำน้ำแมวไว้หมองใดบ้านี่
อย่าเพิ่งครับ
ห้อยคอ
ใจเย็น
มันต้องมีตัวต่อขึ้นหรือเปล่า
อ่ะตีกลองเป็นแล้วต้องปรับเป็นด้วยนะคะ
ยืดขึ้นยืดขึ้น อันนี้ไปเรียนมานะคะนี่ส่งไปเรียนอยู่ที่
เอ็ดคือเนาะเอ็ดคือ
ส่งไปเรียนที่ตะวันนาตะวันแดงนะนี่นะนี่นะ
ๆถามว่าเป็นเหรอ อ๋อเหรออ้าวไม่ใช่หมอขอเหรอพี่หน่อย
ใช่
เอาอันนี้เหรอมากระโหลก
อันนั้นมัน มอคอมันเป็นมหาลัยเรียนอันนี้น่ะอันนี้ไปเรียนจะต้องไปเรียนกับนักดนตรี
เอาไว้คีบ
ตะวันนาตะวันแดงเหรอจี
ใช่ไม่ใช่ไปเล่นกับนักดนตรีทั้งคืนเหรอ
อุ้ย
มันเป็นยังไงตะวันนาตะวันแดงเนี่ย
อันนี้คืออัดคลิปอยู่นะ
มันเป็นร้านนมพี่
ไปเล่นกับนักดนตรี
นมอ๋อ
ร้านนม
ไม่ได้ไปเล่นดนตรีใช่ไหม
นม
นี่นะ
ร้านนม
ฟองใช่ไหม
แต่อยู่สาขานะสกลนครน่ะนมอร่อยนะอยู่ตะวันแดงอ่ะเออใช่
ใช่ไหม เลิศ
อืมไปนั่งกินนม
ให้แต่บ่เคยกินใส่แก้ว
ชิว
อันนี้ครูเอกคณิตนะคะเมื่อกี้ที่รำไปครูเอกวิทย์นะคะ
เอาแล้วใครจะตีชิง
อันนี้ครูสังคมกำลังถือมากระโหลงอยู่นะคะ
อย่ามีจริง
หาคนตีชิงสิ
ดีนะ
ที่ชิงไม่อยู่แล้วย้ายไปแล้วอ้าวไม่ใช่
เสร็จหรือยังคะ
โอ้ย แรง
โจ้ให้ใครตีชิงอ่ะ
เออได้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 
แล้วแฟนบอกว่าไม่มีแล้วเขาย้ายไปแล้ว
เดี๋ยว มันต้องแยกตึงกับโปะอ่ะ
เอาเหรอ
แต่
มันไปมันโทนเดียวกันโทนเดียวกันเลยโทนเดียวกันเลย
มันเป็นเสียงเดียวกันเลยตอน
นั่น
ไม่ได้
<laughs> มากระโหลงกัน
ฉันจะบอก
งง
มาเฮ้ยจริงจริง
ก็เข่าเลยย่ายของเจ้าเหมือนก็เข่าเลยย่าย ไปไหนวะ
การถนัดตีชิงเหรอน้อง
น้องฟันดาบสิน้องนะ
เอาแล้วอันนี้มันจะตั้งยังไงวะครูเสริมมันมี
ไหนพี่แตนมาดูดิพี่แตน
มันต้องมีมันจะมีอันนั้นขึ้นมาอยู่มันจะมี
ขาตั้งไหมอ่ะมากระโลงเนี่ย
มันต้องมี
มันต้อง
แยก
ตัวนั้น
ไปซื้อ
มัน
ต่างหากหรือเปล่า
ตัวตั้งเลยนะ
ไม่มีเออมันต้องมีขาตั้ง
ไม่ไม่ไม่
ๆไม่ถ้ามากะโหลกบ้านเราคืออะไรใส่ห้อยคอสี่ขา
ไม่ใช่ครับมันหมุนกับอันนี้
โจ้
เดินตาม
โจ้ใส่เลยแต่งเป็นชุดเป็นเซตมันเลย
เดี๋ยว
แล้วก็มันจะปอกปอก
มันต้อง
อ๋อ
ปอก
มันต้องสอดเข้าข้างในหรือเปล่า
ปอกเข้าไป
แล้วเองจะตียังไง
ใช่
เอาไม่ใช่มี
โจ้มันต้องสูง
มันต้องถอด
ตัว
กว่า
ก่อน
เออมัน
มันต้องถอดตัวนี้ก่อน
หรือเราจะแยกขาใหม่ก็ได้
เอาคือเปื่อนแล้ว
มือพี่เปียกแบบ
อุ้ย เปล่า
เอาบ้างไม่ได้นะพี่แตน